กราบสวัสดีทุกทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจมีข่าวดีมาบอกค่ะ ก่อนอื่นเรามา ร่วมกันกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันก่อนนะคะ โอมอคีพาหูบุพผังสักการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะ สุเขนะจะชะมามิหัง สาธุสาธุสาธุ ท่านผู้ชมคะวันนี้นะอาจารย์บีฟซีคลายใจได้นำไพ่ชุดไพ่พรหมยานนะคะของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนญาณพิโมกข์มานำเสนอ ให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังนะคะปกติอาจารย์บีฟซีคลายใจก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาว สิบสอง ราศีและชาว สิบสอง ลัคนาราศีนะคะวันนี้เป็นคลิปพิเศษค่ะเป็นข่าวด่วนข่าวดีสำหรับทุกๆท่านนะคะทุกๆท่านสามารถรับชมคลิปนี้ได้นะคะตั้งจิตอธิษฐานดีๆค่ะ นะคะมาเรามาเริ่มกันนะคะเราจะมาดูซิว่าไพ่ใบแรกเนี่ยนะคะไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนญาณพิโมกข์เนี่ยนะคะเขาจะบอกอะไรนะคะไพ่ใบแรกนะคะท่านผู้ชม โอ้โหได้ไพ่พระเพลิงเขาบอกว่าช่วงนี้นะคะทุกๆท่านเลยที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ความวู่วามความใจร้อนความบูมบามเนี่ยเวลาเราหยิบจับสิ่งใดแล้วเกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายนะคะข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้ง่ายจากการที่เราเนี่ยวู่วามใจร้อนนั่นเองดังนั้นเนี่ยทุกๆท่านเลยนะคะต้องมี จิตใจที่มั่นคงนะคะคือลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้ นะให้มีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมสามารถที่จะฝึกการนั่งสมาธิฝึกการ การเจริญสติได้ฝึกการเจริญสติได้นะคะท่านผู้ชมนะเพื่อที่มาปรับปรุงจิตใจของเราเนี่ยให้มีความนิ่งมีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจนะคะเพราะเวลาที่เราเนี่ยมีอารมณ์ที่นิ่งมีจิตใจที่เบิกบานใจอิ่มเอมใจเราหยิบจับสิ่งใดเนี่ยก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายได้ง่ายนะคะสามารถควบคุมอารมณ์และจิตใจเนี่ยได้ด้วยดีนะคะอันนี้ไพ่พระพายพระองค์ก็มาเตือนนะคะนะว่าอย่าวู่วามอย่าใจร้อนทำสิ่งใดก็ตามเนี่ยไม่ควรวู่วามไม่ใจร้อนนะคะนะให้มีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ ลำดับต่อมานะคะท่านผู้ชมเรามาดูซิว่าเอ๊ะไพ่ อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนญาณพิโมกข์นะคะเขาจะมาบอกอะไรเกี่ยวในด้านของการเงินนะคะขออภัยนะคะมีไพ่ล่วงมาหนึ่งใบนะคะไพ่ที่ล่วงก็คือไพ่ พระนางเบญจกัลยาณีค่ะเราใช้ไพ่ใบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนะพระนางเบญจกัลยาณีเนี่ยก็มา บอกเลยนะคะว่าการเงินการทองเนี่ยของทุกๆท่านเลยนะคะที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้เนี่ยการเงินการทองของท่านผู้ชมเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มีความมั่งคั่ง หยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การสำเร็จและหากท่านผู้ชมเนี่ยมีการเปิดสร้าง รายได้นะคะในหลายๆช่องทางเนี่ยเป็นการดีมากๆเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะคะนะท่านก็สามารถที่จะมีเงินเนี่ยเป็นกอบเป็นกำได้ในช่วงนี้นะคะธุรกิจในช่องทางต่างๆของท่านผู้ชมมีเกณฑ์การเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลดีเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวนะคะดังนั้นให้ท่านผู้ชมเนี่ยน้อมรับคำอวยพรดีๆที่ไพ่พรหมยานอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนญาณพิโมกข์เนี่ยมาสื่อสารนะคะให้น้อมรับนะคะความมั่งคั่งความร่ำรวยเงินทองทุกบาททุกสตางค์ที่หลั่งไหลมาเทมาสู่ตัวท่านผู้ชมนะคะนะอันนี้เป็น พระนางเบญจกัลยาณีนะคะมีความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะคะและในมือของพระองค์เนี่ยก็ถือดอกบัวอยู่ดอกบัวนี่คือสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จนะคะสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลนะคะท่านผู้ชมนะโอ้โหสรุปแล้วก็คือการเงินการทองของท่านผู้ชมเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีการเงินการทองเนี่ยมีความมีการขยับขยายนะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะเรียกว่าสวนกระแสนะคะดังนั้นท่านผู้ชมเนี่ยเปิดจิตเปิดใจน้อมรับเงินนะคะที่หลั่งไหลมาเทมาสู่ตัวท่านผู้ชมเนี่ยในทุกทุกจำนวนนะคะไม่ว่าเขาจะหลั่งไหลเข้ามาหนึ่งล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านล้านล้านก็ตามให้ท่านผู้ชมเนี่ยเปิดจิตเปิดใจน้อมรับในทุกจำนวนนะคะท่านผู้ชมโดยปราศจากความรังเลความสงสัยนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคะท่านอาจารย์พรหมยานรัตนญาณพิโมกข์เนี่ยอยู่ในวงการนี้มามากกว่า ยี่สิบห้า ปีและอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็เป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนญาณพิโมกข์ค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้เป็นคลิปพิเศษเลยทีเดียวนะคะเป็นข่าวดีข่าวด่วนที่เบยิปซีคลายใจเนี่ยมาส่งสารให้กับทุกๆท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะลำดับต่อมาค่ะเดี๋ยวดูซิว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมยานเขาบอกอะไรนะคะได้องค์เทพพระเสาร์นะคะท่านผู้ชมคะองค์เทพพระเสาร์นี่นะคะ นะมาบอกเลยว่าตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนเนี่ยจากผู้หลักผู้ใหญ่เช่นคุณแม่เครือญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายนะคะนะและไพ่ใบนี้บอกว่าให้ท่านผู้ชมนี่นะคะมีการรีแลกซ์ผ่อนคลายนะนำตัวเองเนี่ยคอยนำตัวเองเนี่ยไปอยู่ในธรรมชาติไปอยู่กับธรรมชาติท่านผู้ชมอาจจะอยู่ที่สวนหลังบ้านท่านผู้ชมอาจจะพาตัวเองเนี่ยไปเที่ยวน้ำตกเที่ยวภูเขาไปเที่ยวทะเลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้นะคะเพื่อเป็นการชาร์จแบตรีแลกซ์นะคะท่านผู้ชมไพ่ใบนี้จะตึงเครียดเคร่งเครียดไปสักนิดหนึ่งนะคะและข้อดีก็คือทีแรกไพ่ได้บอกไปแล้วว่า ท่านผู้ชมมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากเครือญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายนะคะโดยเฉพาะจากคุณแม่นะคะท่านผู้ชมนะและไพ่บอกว่าให้ตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยรู้สึกให้พึงพอใจค่ะในสิ่งที่ตัวท่านผู้ชมเนี่ยมีอยู่เช่นมีเงินอยู่ในกระเป๋าสักแบงค์แดงๆหนึ่งใบนะคะแบงค์ม่วงๆหนึ่งใบหรืออาจจะเป็นแบงค์สีเทาสักหนึ่งใบให้ท่านผู้ชมเนี่ยมีความพึงพอใจในทุกจำนวนนะคะที่อยู่ในกระเป๋าเงินเนี่ยของท่านผู้ชมนะคะ ทุกๆจำนวนเลยนะคะท่านผู้ชมให้พึงพอใจในทรัพย์สมบัติที่ตัวท่านเองมีอาจจะเป็นบ้านเคหสถานที่ดงที่ดินรถความรู้นะคะความสามารถนะคะต่างๆที่ตัวคุณเองเนี่ยมีให้รู้สึกพึงความรู้สึกพึงพอใจในสิ่งที่ตัวคุณเองเนี่ยมีอยู่ความรู้สึกพึงพอใจนี้ล่ะค่ะเขาสามารถที่จะมาช่วยขยายนะคะความมั่งคั่งเนี่ยให้เกิดขึ้นกับตัวท่านผู้ชมเนี่ยได้นะโอ้โหองค์เทพเสานี่ก็เป็นไพ่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมากๆเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชมนะคะ ลำดับต่อมาค่ะเรามารับชมกันต่อดูซิว่า ไพ่เขาจะบอกอะไรอีกนะคะ นี่ดูซิได้ไพ่มาแล้วนะคะโอ้โหพระนางสุพรรณมัจฉาค่ะท่านผู้ชมไพ่พระนางสุพรรณมัจฉานี่นะคะมาสื่อสารเลยว่าตัวชาวตัวทุกทุกท่านเลยนะคะ ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีโอกาสดีได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีมีความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นเลิศ เห็นไหมคะช่วงนี้ยิ่งตัวท่านเองทำใจเบาๆทำใจสบายๆมีจิตใจที่มั่นคงนิ่งเบาสบายแล้วก็โอ้โหไอเดียเลิศไอเดียบรรเจิดยิ่งทำไมคะหลั่งไหลมาเทมาสู่ตัวท่านผู้ชมและสามารถที่จะสร้างสรรค์เรื่องราวดีๆเนี่ยให้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะคะท่านผู้ชมเมื่อท่านผู้ชมเนี่ยสร้างสรรค์สิ่งใดก็ตามนะคะให้เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้แล้วสิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะให้แบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ออกไปค่ะ นะโอ้โหพระนางสุพรรณมัจฉา ดูแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าดวงของท่านผู้ชมเนี่ยเป็นดวงที่สวนกระแสเหมือนกันนะคะนะดวงดีมากนะคะการเงินดีบุคคลต่างๆในวงสังคมต่างก็ให้การผลักดันให้การสนับสนุนตัวท่านดีนะคะลำดับต่อมาค่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่บอกอะไรให้กับท่านผู้ชมอีกนะพระนารายณ์บรรทมศิลป์ท่านผู้ชมค่ะโอ้โหเขาบอกว่าไอเดียเลิศไอเดียบรรเจิดเนี่ยของท่านผู้ชมนะคะมีโอกาสที่ สำเร็จ สำเร็จสำเร็จ และไอเดียต่างๆนั้นท่านผู้ชมสามารถสร้างสรรค์เรื่องราวดีๆเนี่ยให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมได้อย่างรวดเร็วและสิ่งที่ตัวท่านเองกำลังดำเนินการอยู่หรือกำลังมีวางแผนการอยู่สิ่งนั้นเนี่ยเมื่อสำเร็จแล้วมีโอกาสที่จะ มีชื่อเสียงเลื่องลือระบือไกลเนี่ยไปทั่วโลกนะคะสิ่งที่ตัวท่านจับอยู่ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์หรือธุรกิจการเกษตรสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมักได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร เห็นไหมคะโอ้โห ดีมากมากดังนั้นนะคะท่านผู้ชมคะมีไอเดียเลิศมีไอเดียอะไรนะคะให้เร่งรีบดำเนินการเนี่ยลงมือทำในทันทีและหากท่านเนี่ยต้องการเพิ่มทักษะกิมมิคความรู้ความสามารถนะคะให้นำตัวเองเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดกับโค้ชครูครูบาอาจารย์ค่ะนะเพื่อศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมแล้วนำองค์ความรู้ที่ท่านเก็บเกี่ยวมาได้มาพัฒนาทักษะกิมมิคความรู้ความสามารถมาต่อยอดค่ะและสร้างสรรค์สิ่งดีๆสิ่งเลิศๆที่ตัวท่านผู้ชมเองมีความสนจิตสนใจเนี่ยนะคะมีความรักในสิ่งนั้นนะคะและลงมือทำอย่างต่อเนื่องด้วยความอดทนด้วยความวิริยะอุตสาหะนะคะ มีการทดสอบนะคะว่าใช้งานได้ดีใช้งานได้จริงใช้งานได้เลิศแล้วให้ท่านผู้ชมเนี่ยแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้นะคะไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะนะโอ้โหไพ่ใบนี้บอกเลยนะมีชื่อเสียงเลื่องลือระบือไกลไปทั่วโลกนะคะท่านผู้ชม ลำดับต่อมาค่ะ ดูสิว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนญาณพิโมกเนี่ยเขาจะบอกอะไรนะคะ ไหนดูสิคะ โอ้โห ท่านเนี่ย ต้องดีใจนะ เนื่องจากว่าองค์พระแม่ปารวตีเนี่ย มาอวยพรท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเนี่ยมีความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาล คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดเงินล้านได้เงินล้านคิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้าน ไพ่ถึงบอกตั้งแต่แรกไงคะว่าให้ท่านผู้ชมเนี่ยน้อมรับ เงินน้อมรับความมั่งคั่งน้อมรับ สิ่งดีๆที่กำลังท้าโถมใส่ตัวท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาแบบไหนที่ดีๆเลิศๆเนี่ยให้รับเอาไว้หมดนะคะรับเอาไว้หมดนะคะท่านผู้ชมตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รัก ไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง หยิบจับสิ่งใดมักมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โค้ชครูรุครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่ ผลักดันส่งเสริมตัวคุณ ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยสามารถกระโดดข้ามผ่านความท้าทายต่างๆในชีวิต ไปได้อย่างดีเยี่ยมค่ะนะโอ้โหไพ่สวยงามมากๆท่านผู้ชมนะคะไพ่ดีมากๆค่ะ แบบนี้ก็เรียกว่าดวงชะตาของท่านผู้ชมเนี่ยสวนกระแสนะคะนะอย่าลืมนะคะท่านผู้ชมน้อมรับคำอวยพรดีๆคำอวยพรเลิศๆอันนี้เลยนะคะไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนญาณพิโมกข์มาอวยพรให้กับท่านผู้ชมแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะลำดับต่อมาค่ะเดี๋ยวดูซิไพ่เขามาบอกอะไร ได้แล้วนะคะโอ้โหได้พระอสุรินราหูค่ะ พระอสุรินราหูนี่นะมาบอกเลยนะว่าความรักของทุกท่านเลยนะคะช่วงนี้ มีความพิเศษ ตัวท่านเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีเสน่ห์กับคู่ของคุณไม่ว่าคุณจะแต่งงานแล้วมีสามีมีภรรยามีคนพิเศษแล้วก็ตามความรักของคุณช่วงนี้ค่อนข้างร้อนแรง นะคะดังนั้นเนี่ยให้มีความเข้าใจกันมากๆแสดงความรักกันเยอะๆนะคะมีโอกาสเนี่ยพาคู่คนรักคนพิเศษของคุณนะคะไปเที่ยวในที่แปลกๆใหม่ๆ ไปเที่ยวน้ำตกเที่ยวภูเขาเที่ยวต่างประเทศ นะสำหรับท่านใดโกรธกันงอนกันเคืองกันเกณฑ์การคืนดีกันเนี่ยสูงมาก นะสำหรับท่านที่เป็นแฟนกันมานานแล้วแล้วยังไม่ได้แต่งงานกันไพ่ก็บอกว่าช่วงนี้ให้แสดงความชัดเจนในความรักกันเนี่ยมากๆยิ่งขึ้นเช่นบอกรักกัน พาคู่รักคนพิเศษของคุณไปทานอาหารนอกบ้านไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจไปเที่ยวภูเขาน้ำตกไปเที่ยวต่างประเทศได้ นะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านที่มีธุรกิจกิจการเป็นของตัวท่านเองนะคะ partner และหุ้นส่วนคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถช่วงนี้ก็สามารถมีไอเดียเลิศไอเดียบรรเจิดที่ไม่ซ้ำแบบใคร นะคะโอ้โหดีเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวนะคะ ดวงชะตาของทุกๆท่านเลยนะคะที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ ท่านผู้ชมคะเรามารับชมกันต่อค่ะว่าเอ๊ะไพ่พรหมยานเนี่ยเขาจะมีข่าวดีอะไรมาบอกกับท่านผู้ชมอีกค่ะ นะนี่ดูซิอือหือ ท้าวทัตตรสค่ะ ท่านผู้ชมค่ะท่านใดที่รู้สึก ปวดศีรษะวิงเวียนศีรษะ ก้มก็เวียนศีรษะเงยก็เวียนศีรษะควรไปพบแพทย์นะคะ รวมทั้งท่านใดที่มีปัญหาทางด้านสายตาหรืออยู่หน้าคอมเยอะจับมือถือบ่อยให้มีความระมัดระวังในเรื่องของดวงตานะคะให้รับประทานอาหารที่มี การบำรุงสายตานะแล้วก็ไม่ควรจะนั่งจ้อง คอมหรือมือถือเนี่ยมากจนเกินไปนะคะ มันออกกำลังกายค่ะนะทำอย่างไรก็ได้ทำให้ร่างกายของตัวคุณเองเนี่ยมีความสวยมีความงามมีความหล่อความเท่มีความแข็งแรงทำอย่างไรก็ได้นะ องค์ท้าวทัตตรสนี่ยังมาอวยพรด้วยนะว่าท่านที่ท่านใดนะคะที่กำลังเดินทางเนี่ยไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเกณฑ์การเดินทางของท่านผู้ชมปลอดภัยท่านผู้ชมอาจจะเดินทางไปติดต่อเรื่องของธุรกิจการงาน การเรียนหรือการเดินทางไปเพื่อท่องเที่ยวเกณฑ์การเดินทางในครั้งนี้สำเร็จสำเร็จสำเร็จนะคะโอ้โหดีมากๆและไพ่องค์เท้าทัตตรสเนี่ยก็ยังมาสื่อสารอีกนะว่า ตัวท่านผู้ชมช่วงนี้มีเซนส์และลางสังหรณ์เนี่ยค่อนข้างแม่นยำมากๆค่ะ นะโอ้โหดีเลิศมากท่านผู้ชม ลำดับต่อมานะคะ เรามารับชมกันต่อว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนญาณพิโมกจะมาบอกข่าวอะไรนะคะให้กับทุกท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะพระแม่นางกวักนะคะโอ้โหเขาบอกว่า บ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยบ้านหลังนี้อยู่แล้วมีความสุขและบ้านหลังนี้กำลังมีแขกเนี่ยผู้มีผู้มาเยี่ยมเยียนคุณนะในเร็วๆวันนี้แหละโอ้โห และสำหรับท่านใดที่วางเข้าของเอาไว้แล้วลืมใช่ไหมคะมีเกณฑ์ได้ของคืนนะของที่หายไปนะมีโอกาสได้คืนนะคะและยิ่งท่านใดที่มีธุรกิจกิจการงานที่อยู่ในบ้านช่องห้องหอของคุณเองเนี่ยลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่มา ทุกทิศทางเลยโอ้โหดีเยี่ยมมากๆเลยทีเดียว ท่านผู้ชมคะบ้านหลังนี้อยู่แล้วเฮงบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยจัดบ้านจัดช่องให้มีระบบมีระเบียบนะคะเห็นไหมจัดบ้านให้น่าอยู่น่ามองนะท่านผู้ชมนะโอ้โหขยงขยะเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยค่ะ สิ่งใดที่ไม่ได้ใช้แล้วรีบจำหน่ายจ่ายแจกไปเสียโดยเร็ว เก็บเอาไว้ก็เป็นสิ่งที่กีดขวางการเดินทางของการเงินนะคะท่านผู้ชม บ้านหลังนี้อยู่แล้วเฮงบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยดูแลหิ้งพระหิ้งเจ้าให้ดีนำฝุ่นออกให้หมดค่ะท่านผู้ชมดอกไม้ดอกท่านะคะให้สดใหม่อยู่อย่างสม่ำเสมอค่ะเปลี่ยนในทุกๆสามวันหรือตามโอกาสที่ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถค่ะนะโอ้โหดีเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวจัดบ้านนี้เหมือนกับโรงแรมห้าดาวโรงแรมหกดาวเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะโอ้โหไพ่ใบนี้สวยงามมากๆพระแม่นางกวัก ท่านผู้ชมคะลำดับต่อมาค่ะ ให้ดูซิว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนญาณพิโมกข์จะมาบอกข่าวดีอะไรให้กับท่านผู้ชมอีกค่ะ ได้ไพ่แล้วนะคะ พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรค่ะท่านผู้ชมไพ่ใบนี้นะคะเขาบอกว่าหน้าที่การงานเนี่ยของทุกๆท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ในไพ่บอกว่าท่านเนี่ย สามารถลงมือทำได้เลยนะคะบางท่านเนี่ยอาจจะต้องการรอ certificate ก่อนรอไปรอประกาศนียบัตรก่อนอย่าพึ่งนะคะ ในระหว่างที่ท่านศึกษาเรียนรู้เนี่ยนะท่านสามารถที่จะลงมือทำสรรสร้างลงมือทำในสิ่งที่ตัวท่านเองเนี่ยมีความสามารถมีความเข้าใจมีความรักในสิ่งนั้นเนี่ยควบคู่ได้เลยนะคะอย่ารออย่ารอคอยทุกคนเนี่ยมีระยะเวลานะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเท่ากันดังนั้นเนี่ยใช้ระยะเวลาที่มีอยู่ให้เกิดความคุ้มค่าที่สุดนะคะท่านผู้ชมอย่ารอคอยและสำหรับท่านใดที่ปฏิบัติงานอยู่ในหน่วยงานงานท่านที่ค้างอยู่ให้เร่งรีบเลยนะคะในไพ่บอกว่าช่วงนี้งานของท่านผู้ชมเนี่ย งานค้างเริ่มเยอะแล้วนะคะดังนั้นรีบเคลียร์นะคะท่านผู้ชมให้มันจบสิ้นซะก่อนการประเมินผลงานในรอบนี้นะคะท่านผู้ชมนะโอ้โหไพ่ชัดเจนมากๆนะคะทุกๆท่านเลยที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะลำดับต่อมาค่ะนี่ดูซิว่าท่านผู้ชมเนี่ยมีโชคมีลาภไหมนะคะอาจารย์บียิปซีคลายใจจะ สับไพ่ให้ละเอียดนิดนึงนะคะนี่ดูซิ โอ้ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมด้วยนะคะท่านผู้ชมมีโชคลาภนะคะไปกราบสักการะบูชาองค์ท้าววิรูปักษ์ได้เลยนะ องค์ท้าววิรูปักษ์เนี่ยพระองค์เป็นหนึ่งใน ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระองค์ประทับอยู่ที่สวรรค์ชั้นที่หนึ่งที่อยู่ใกล้โลกของเราเนี่ยมากที่สุดห่างจากโลกของเราเพียง สี่หมื่นหกพัน โยชน์อาจารย์บียิปซีคลายใจได้บวกลบคูณหารเป็นหลักกิโลเมตรแล้วนะคะห่างจากโลกมนุษย์ของเราเนี่ยเพียง เจ็ดแสนสามหมื่นหกพัน กิโลเมตรค่ะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมเนี่ยมีโอกาสไปกราบสักการะบูชาจุดธูปนะคะท้าววิรูองค์ท้าววิรูปักษ์ได้เลยนะคะจุดธูปเก้าดอกควันธูปเนี่ยสามารถลอยขึ้นไปถึงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาได้นะคะ พระองค์คอยปกปักรักษาคุ้มครองตลอดทางทิศตะวันตกของชั้นสวรรค์จาตุมหาราชิการวมทั้งโลกมนุษย์ของเรา พระองค์คอยดูแลปกปักรักษานะคะทรัพย์สมบัติอันมหาศาลนะคะ ที่อยู่ใต้บาดาล โอ้โห ดังนั้นไพ่ใบนี้นะคะมาสื่อสารเลยว่าดวงชะตาของท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภค่ะมีโอกาสถูกหวยรวยโปมีโอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่มีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี น้อมรับทุกจำนวนน้อมรับคำอวยพรจากไพ่พรหมยานเลยค่ะ โอ้โหดวงของท่านผู้ชมนี่ดวงดีดวงรักมากนะคะ ลำดับต่อมานะคะท่านผู้ชมค่ะอาจารย์บีฟซีคลายใจจะเลือกไพ่ออกมาอีกหนึ่งใบ โอ้โหไพ่ใบนี้นะคะคือขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยค่ะ การที่ทุกๆท่านเลยเนี่ยมันศึกษาค้นคว้าหาความรู้ อยู่อย่างสม่ำเสมอเป็นสิ่งที่ดีทำให้ตัวท่านเองสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆสิ่งเลิศๆที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว อย่าลืมใส่ความรักอย่าลืมใส่ความเอาอกเอาใจใส่ลงไปในสิ่งนั้นด้วยนะคะท่านผู้ชมนะและให้เร่งรีบลงมือทำสรรสร้างสิ่งต่างๆเหล่านั้นในทันทีค่ะนะโอ้โหโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆและอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตานะคะของทุกๆท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้จบลงแล้วค่ะอาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆคลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะโดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์รัสเซียมาเลเซียพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกเข้ามารับชมคลิปดีๆคลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดขอบคุณและกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีและกลับมาพบกับคลิปดีๆคลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ